วันนี้ผมจะธนูไฟไปยิง iPhone 15 Pro Max ใส่เคส UAG เขาบอกว่าเคสตัวนี้แข็งที่สุดทำมาจากเสื้อเกราะกันกระสุนเลย มันจะกันธนูผมได้ไหม และเคสไหนเหมาะกับคุณ iPhone 15 เคสสวยๆ เพียบดูกัน นี่คือ UAG โอ้โห UAG ย่อมาจาก Urban Armor Gear นะครับ ก่อตั้งปี สองพันสิบสอง ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ที่แคลิฟอร์เนีย Orange County นะ เป็นแบรนด์แรกเลยที่ริเริ่มการการันตีจาก Military Standard เคส iPhone ตัวแรกของ UAG เนี่ย ก็คือ iPhone สี่ ซึ่งผู้ก่อตั้งได้รับแรงบันดาลใจจากถังเจอรี่ถังใส่ของเหลวจากเหล็กอัดขึ้นรูปครับ ให้ทั้งความแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เบาด้วยโอ้เคสแม่งเพียบเลยว่ะ ตัวที่ผมว่าเจ๋งที่สุดกันกระแทกได้ที่สุด ตัวนี้เลยครับนี่ นี่นะครับคือรุ่นที่เจ๋งที่สุดให้ดูอันแรกเลยนะนี่คือรุ่น Monarch Pro นะครับ ตัวนี้สวยจริงๆนะ ที่เจ๋งก็คือมันมี MagSafe ด้วยนะครับ นี่เป็น MagSafe บริษัท สี่สองห้า เนี่ยเขาทำการ test มาเนี่ยเขาให้เลเวลสามเลยนะ คือทางแบรนด์เขาก็ drop test กันมาเยอะมากนะครับ UAG Monarch Pro เนี่ยนะเขาเราเป็นรุ่นที่ท็อปสุดของ UAG นะครับ ตัวเคสก็ประกอบด้วยห้า layer นี่ห้า layer วะเนี่ย Monarch Pro มี สอง รุ่นนะครับ ถ้าเหลืองๆเนี่ย Kevlar นะครับ carbon fiber นี่มี MagSafe ด้วยตัวนี้คือแบบบ้าไปแล้วโคตรหล่ออ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าหล่อสัตว์รัฐแคลิฟอร์เนียฮะ รุ่นไม่มี MagSafe ก็มีนะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะไป test กันแบบจริงๆ เคสรุ่น Monarch Pro ตัวที่โหดที่สุด มันกันกระสุนธนูไฟของผมได้ไหม เขายิง iPhone สิบ ให้ดูนะฮะ iPhone เนี่ยทะลุเครื่องเลยนะครับ คราวนี้ถ้าใส่เคสแบบนี้มันจะกันได้ไหม ไปดูกัน นี่นะครับเคส Monarch Pro นะครับ ตัวที่ทำจาก Kevlar นะ เป็น fabric ที่ทำเสื้อเกราะกันกระสุนนะครับ และนี่คือผม ทะลุไหมจะเป็นไง ที่ก่อนตก Lamborghini ตกโดรนมาแล้วนะฮะ ใครยังไม่ดูนะไปดูคลิปเก่าได้นะฮะ แต่วันนี้จะยิงดูว่าเคสเนี้ยมันจะทนแรงธนูของผมได้หรือเปล่า อันนี้นะเคสนี้เลย นี่นะครับ iPhone 15 Pro Max หนึ่งเท เรียบร้อยปะลุย นี่นะครับ ติดเลยนะ นี่ จะรอดไหม UAG Monarch Pro ไม่น่า หรือรอด ไม่ต้องมีซ้อมครับจุดไฟเลยดีกว่าโอเค เอาครับมาลองกันเลยดีกว่า จะแม่นแค่ไหน เพียยิงกันนะ อ้าวทีแรกยิงไม่โดนนะฮะ เอาใหม่ทีที่สองมาเอาแล้วนะครับหนึ่งสอง เอาที่สองก็ไม่โดน เอาเดี๋ยวขยับใกล้ๆหน่อยดีกว่าหนึ่งสอง โอ้ย นี่มันเด้งนะ นี่คือมันเด้งแบบนี้แล้วมันเด้งกลับมาโดนผมอ่ะ คิดดูดิตะกี้ธนูมันเด้งกลับมาเห็นไหมนะ มันเด้งมาโดนตรงนี้นะปุ๊บ โอ้ยไม่เอาสองทีนะฮะไม่ไม่เอาละไม่ยิงละพอละพอละวันนี้นะฮะนี่นะครับมาแกะดูนะโหฟิล์มเพเยอนิดนึงเพราะว่าเพเยอเกิดจากการที่ตกพื้นเมื่อกี้นะฮะแกะมันเขาแกะก่อนนี่นะ โทรศัพท์ไม่เป็นไรเลย แต่เคสเป็นรอยนะครับ อันนี้รอยดินนะ รอยดิน โดนตรงนี้หนึ่งจุด กับโดนตรงนี้ เข้าตรงนี้นะครับสองจุด เพราะฉะนั้นนะต้องการเคสที่ protect ดีที่สุดก็ต้อง UAG รุ่น Monarch Pro โคตรหล่อ หล่อสวย protect ดีมากครับ เทปนี้โทรศัพท์ไม่พังครับ อันนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ทำเองที่บ้านนะครับ ก็มีรอยนิดนึง แต่ไม่เป็นไรไม่เจ็บมากนะครับ แต่อันตรายนะฮะ เรามีทีมป้องกันนะครับ ทีมตาหวานนะฮะ ตอนตอนที่รอบๆเห็นไหม เห็นปะโอ้โห โอ้โห เพลงนี้มายิงเบี้ยวเลย รุ่นต่อไปนะ UAG Pathfinder เอส อี ครับ Pathfinder นะฮะ ฟึด นี่ครับ ตัวนี้คือ Pathfinder นะ มันต่างกันยังไง Monarch Pro มีสีดำหล่อที่มีคลิปแดงนิดนึง กับดำล้วนหล่อชิบหายนะฮะ กันตกจาก สี่สองห้า ได้เลเวลสาม อันนี้กันตกได้เลเวลสองนะครับ ฟึบ นี่นะครับนี่ ตัวนี้ก็สวยมากนะ เท่จัดเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเห็น MagSafe ชัดๆเลยข้างหลังนี่ นี่นะครับ UAG Pathfinder เอส อี เนี่ยนะครับ บางกว่าเจ้าตัว Monarch Pro ด้านหลังก็มีลวดลายเพิ่มความดุดันนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ผ่านมาตรฐานการกระแทกเหมือนเดิมครับ Military Standard แปดหนึ่งศูนย์ จี สูงประมาณเมตรกว่าอย่างนี้นะฮะ ตก ยี่สิบหก ครั้งไม่เป็นไร มันก็มี hex pattern เหมือนกันนะครับ กระจายแรงกระแทกเมื่อเวลาตกได้ดีนะครับ บางคนชอบแบบเคสใส โชว์สีเครื่องชัดๆ ก็มีก็ใหม่สองรุ่นนะครับ นี่เลย นี่ครับ ตัวนี้เลย สอง ตัว กันตกกันกระแทกได้ดีมาก มี MagSafe เหมือนกันทั้งคู่นะครับ มาถึงอีกตัวหนึ่งที่ผมก็ชอบมากเหมือนกัน ที่มี MagSafe ให้คือรุ่นนี้เลย ให้ดูใกล้ๆก่อนปึ๊บนี่นะครับ เล่าให้ฟังมันดีไงนี่ ด้วยความที่แบบนี่นะฮะ ใสๆบางๆเนี่ยกันกระแทกเลเวลสองครับ สี่จุดแปด เมตรนะ ตัวนี้มันมี MagSafe ผมชอบ แล้วก็รองรับ Wireless Charging ด้วย ตัวก่อนหน้านี้นะ ทุกตัวนะ แม้จะหนาๆแบบนี้นะครับ ก็รองรับ Wireless Charging นะ ให้ดูให้ดูนะครับ ชาร์จเข้านะครับ นี่รองรับ Wireless Charging นะ แบบเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ เห็นบางๆอย่างนี้นะ แผ่นหลังเนี่ยแข็งมากๆนะฮะ เป็น Armor Shield เลยนะ เสริมมุมหนาเนี่ยครับ นี่ตรงมุมให้ดูตรงมุม ขอบนี่นะครับ แบบ Air Soft Corner ทนทานต่อการกระแทกครับ โครงสร้างเนี่ย จุดประสงค์คือทนทานที่สุด และต้องดูเบาดูบางที่สุด มันคือโครงสร้างแบบ feather light คือเพรียวบางนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามาก แล้วก็การกระแทกได้ดีมาก และที่สำคัญที่สุดของการซื้อเคสใส anti yellowing คือจะเบื่อมากซื้อเคสใสมา โดนที่ร้อนๆหน่อยเก็บอะไรแป๊บหนึ่งแอบเหลืองๆเปลี่ยนสี อันเนี้ยเขาบอกว่า anti yellowing เหลืองช้ากว่าเคสในตลาดแน่นอน รับประกันครับสำหรับ iPhone 15 Series นี่นะครับ MagSafe ด้านหลังเนี่ยมีดีไซน์สีสันใหม่นะครับ ให้ดูแบบสดใสขึ้นให้มีความเป็น unisex มากขึ้นนะครับ นี่ผมมีขาวกับดำนะ แต่เห็นในแคตตาล็อกมีสีมากกว่านี้อีกก็ต้องดูดูกันนะครับ เปรียบเทียบให้ดู สาม รุ่นนะครับ นี่เลเวลสามนะครับสองอันนี้เลเวลสอง ด้านข้างแตกต่างกันสามตัวนี้นะครับ ให้ดูด้านข้างนะ นี่คือตัวที่กันกระแทกได้ดีที่สุดนะครับ คือตัวข้างบนตัวนี้เลย ทุกรุ่นขอบเนี่ยมีความคล้ายกันคือกันกระแทกได้ดีมาก มีปุ่มให้กดเหมือนกันตรงนี้ action button นะฮะนี่อันนี้เป็น hexagon นะครับนี่จับถนัดมือ อันนี้ก็แบบใสๆ ใส่เคสป้องกันไว้นะครับจริงๆ เพราะ iPhone 15 Pro Max เปราะบางกว่าที่คุณคิด นี่ดูคลิปนี้ subscribe ด้วยครับ ไป